กับเรียนท่านประธานที่เคารพผมพลตำรวจตรีสุพิศาล ภักดีนฤนาถ บัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับกับเรียนครับในมาตรา 8 นี่ผมก็ขอสิทธิใน ฐานะสมาชิก รัฐสภานะครับที่จะร่วมอภิปราย ใน กรณีที่ คณะกรรมการได้มีการตัด สาระของเนื้อความ ในวรรคสองไปต่อ ความในวรรคหนึ่งแทนนะครับแล้วก็ เติมความ ในวรรคสามนะครับเติมความในวรรคสามแล้วปรับแก้ไขวรรคสี่แทน มีการเติมเนื้อความในวรรคหนึ่งด้วยนะครับ ผมอภิปรายใน3ประเด็นดังนี้ครับท่านประธานครับโดยเฉพาะเรื่องของ เนื้อความที่เกิดขึ้นในมาตรา8เนี่ยมันจะต้องเกี่ยวเนื่องไปมาตรา9ด้วยนะครับเพราะว่าเปิดปฐมของประโยคก็คือภายใต้การบังคับของมาตรา9คือผลงานครับ มาตรา9เนี่ยมันพูดถึงเรื่องของรัฐและเอกชนที่ให้ทุนครับให้ทุนและสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรมความเป็นเจ้าของผลงาน เป็น ไปตาม สัญญาที่จะกำหนดในสัญญาร่วมให้ทุน กราบเรียนครับท่านประธานครับผมเคยเข้า เป็นกรรมาธิการงบประมาณครับท่านประธานกระทรวงอวเนี่ยนะครับที่นำเสนองบประมาณเข้าปีนั้นนะครับปี63เนี่ยเป็นปีแรกที่เป็นปีที่รวม การใช้งบประมาณเพื่อศึกษาวิจัย หมื่นกว่าล้านครับ ครั้งแรกถูกเข้าห้องเล็กไปเนี่ยถูกตัดมา สูงมากเลยนะครับแล้วมีการร้องทุกข์อุทธรณ์กันจนกระทั่งต้องคืนไป ผมเปิดเอกสารใช่ไหมครับวันนั้นท่านประธานครับ เป็นปึ้งเลยครับ ตอนแรกไม่ได้ส่งเข้ามานะฮะตอนถูกตัด พอเข้ามาปั๊บเนี่ย ไอโครงการที่มันเข้ามาใช่ไหมครับเป็นโครงการของปี59 57นะครับแต่ปีนั้นผมพิจารณาเป็นปี63นะครับท่านประธานแล้วมันไหลไปนะครับเป็น งานวิจัยของหลายมหาวิทยาลัย นะครับเป็นการติดต่อ นี่ครับคือตรงนี้คือหัวใจสำคัญคือเจ้าของเนื้อเงินคือรัฐ นะคือรัฐบาลนะครับ และในงบประมาณนั้นปรากฏว่ามีการ เปิดตัวผลสัมฤทธิ์ของผลงานปรากฏอยู่ผมตามแต่ละเม็ดงานเนี่ยหาคำตอบไม่ค่อยได้ครับ แล้วงานวิจัยนั้นเป็นงานวิจัยอยู่ในมหาวิทยาลัยไหนมหาวิทยาลัยนะที่ปรากฏซึ่ง ขณะนี้ผมก็ทราบว่าเป็นการแจกเม็ดเงินลงไปให้ กระทรวงอวเพื่อใช้ในการ ขับเคลื่อนงานวิจัยและผลงานให้กับผู้ขอทุน นะครับหรือผู้วิจัยต่างๆนานาอันนั้นคือเป็นอันหนึ่งที่จะต้องมีสัญญาร่วม ให้ทุน ถึงปรากฏ พระราชบัญญัติฉบับนี้ขึ้นมา แล้วก็ประเด็นที่2ครับผู้รับทุนจะต้องทำสัญญาและมีสาระสำคัญนะครับที่ปรากฏในมาตรา6วรรค1วรรค2ในบางส่วนนะครับที่ปรากฏจะต้องมา สิ่งสำคัญในประเด็นสำคัญก็คือท่านประธานครับคือการเปิดเผยผลงานวิจัยและนวัตกรรม กราบเรียนครับผมก็เคยทำงานวิจัยครับนะครับและสาระสำคัญของงานวิจัยและนวัตกรรมเนี่ยในเชิงวิจัยเนี่ยมันมีทั้งการทำงานวิจัยในภาคสังคมศาสตร์ภาค วิทยาศาสตร์นะครับโดยเฉพาะการสร้างนวัตกรรมนะครับในภาควิทยาศาสตร์นั้นเป็นเรื่องสำคัญในเรื่องของงานวิจัยเชิงทดลอง ซึ่งจะต้องใช้เครื่องมือหรืออุปกรณ์เครื่องมือระยะเวลาจำนวนมากเม็ดเงินสูงครับ แต่ถ้างานวิจัยในเชิงสังคมศาสตร์เนี่ยมันเป็นแค่ทำในเรื่องของ documentary เรื่องของการศึกษาทำการสัมภาษณ์การไป เอาเครื่องมือ นะครับ แล้วปลูปเนื้องานของ เหตุการณ์ phenomenal หรือปรากฏการณ์ต่างๆเนี่ยที่ต้องการศึกษา เพื่อเสนอต่อสังคมแต่ประเด็นสำคัญส่วนใหญ่จะเป็นหอคอยงาช้างครับพอเสนอปั๊บเนี่ยปรากฏว่างานวิจัยระดับสูงนะครับเก็บไว้ในหิ้งครับ ไม่เอามาขับเคลื่อน จากเม็ดเงินที่ลงทุนไปนะครับนั่นคือสิ่งสำคัญงั้นตรงนี้สภาเนี่ยครับจะต้องออกข้อกำหนดหรือหลักการนะครับให้สำคัญเลยว่า งานที่ลงทุนไปในงานวิจัยนั้นน่ะผลงานเนี่ยเมื่อถูกสภากำหนดเงื่อนไขแล้วเนี่ยสภาจะต้องล็อกประเด็นและผลสัมฤทธิ์นั้นสามารถเอาไปต่อยอดเป็นผลประโยชน์ของ มวลมหาประชาชนของประเทศไทยได้หรือไม่ นะครับ สาธารณประโยชน์จะได้ประโยชน์ขนาดไหนนะครับนั่นคือส่วนสำคัญ และประเด็นอีกประเด็นนะครับใน ประเด็นตรงนี้คือแจ้งความประสงค์ จะเป็นเจ้าของ ผลงานนั้นนะครับ ซึ่ง ในหลักการนั้นปรากฏว่าจะต้องทำเป็นหนังสือนะครับทำเป็นหนังสือ แล้วเสนอแผนและกลไกของการใช้ประโยชน์ ผลงานวิจัยนั้นนี่คือสาระสำคัญยิ่งครับที่ผู้วิจัยเนี่ยหรือผู้ขอทุนต้องทำให้ปรากฏ อันนี้ผมเห็นด้วยครับเพราะไม่งั้นงานวิจัยมันก็เหมือนงาน มาเล่าเรื่องให้ฟัง นะครับแล้วบางทีการวิจัยบางอันไม่ได้มาตรฐานครับ แล้วเป็นงานวิจัยที่อวยกันนะครับท่านประธานครับ ผมไม่ได้ว่าคณะกรรมการผู้สอบหรือตรวจสอบงานวิจัยนะครับแต่มันเป็นการ อวยเพื่อใช้งบประมาณนั้นผ่านไป ทั้งที่งบประมาณที่จะใช้ในงานวิจัยหรือการสร้างนวัตกรรมเนี่ยมันเป็นเงินจำนวนมากบางงบประมาณเนี่ยผูกพัน5ปีตอนนี้ผมดูงบประมาณนะครับ59 60 61 62มา63ขออีกนะครับต่อไปถึง67นะครับท่านประธาน6-7 ปี ผมก็เลยไม่รู้ว่างานวิจัยชิ้นนั้นที่เป็นงานวิจัยด้านเทคโนโลยีเปล่าถ้าเป็นงานเทคโนโลยีนี่ทับไปเลยครับปีเดียวเขาก็เลิกแล้วนะครับหรืองานวิจัยทางด้านแพทย์ มันก็ไม่ทันต่อเหตุการณ์นะครับ งั้นการทำหนังสือของผู้ให้ทุนเนี่ยมันก็เป็นผลกระทบของมาตรา1นะครับที่เพิ่มนะครับโดยเฉพาะในมาตรา8ของวรรค3นะครับ วรรค3นั่นคือการที่ ตัดเนื้อความตัดหรือปรับเนื้อความนะครับ ในวรรค3ใหม่นะครับและใช้คำว่าผู้ให้ทุนออกหนังสือแสดงความเป็นเจ้าของผลงานวิจัยแก่เจ้าของผลงานวิจัยตามวรรค1วรรค2โดยเร็วคือต้องออกหนังสือให้โดยเร็วเพื่อคุ้มครองสิทธิมันก็เลยเป็นเรื่องของการกำจัดสิทธิตามรัฐธรรมนูญมาตรา37ในเรื่องของสิทธิ ของทรัพย์สินนะครับ และมาตรการสืบทอดทางมรดกในเรื่องทรัพย์สินก็เป็นเรื่องอันหนึ่งที่เกี่ยวข้องนะครับตอนนี้ในเรื่องของงานวิจัยนะครับผมกราบเรียนเลยว่าจุดประสงค์สุดท้ายคือการแก้ไขมาตราวรรค3ที่จะอภิปรายนะครับขอนิดเดียวครับมันดันไปสู่ถ้าไม่ทำอะไรเลยครับท่านประธานมันก็กลายเป็นมาตรา8/1นะครับที่กำลังต่อไปนะครับกราบเรียนเอาแค่นี้ครับขอบคุณครับท่านประธานครับ
ครับขอบคุณนะครับ